สวัสดีครับมาอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับจะเป็นนะครับโจโซนะครับ เป็นธีมนะครับศึกแห้ฝือนะครับ ก็จะถือว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่านะครับเอามาใช้งานนะครับ ดีนะครับ แต่ว่านะครับจะสามารถเข้ากับทีมนะครับที่ท่านใช้งานไหมนะครับ ก็ต้องมาดูเงื่อนไขนะครับสำหรับการใช้ skill ของตัวนะครับสำหรับโจโฉเองนะครับ ถ้าแต่ละตัวนั้นมันมีเงื่อนไขนะครับที่การใช้งานนะครับ ถ้าไม่เข้ากันนะครับ ไม่สามารถเอาไปทำทีมได้นะครับ แต่บางตัวนะครับสามารถเอาไปนะครับ เป็นตัวแบกทีมได้นะครับ สามารถทำให้ตัวนะครับในทีมนะครับทำเงื่อนไขได้นะครับ แบบตัวนะครับ แบบเตียวเซียนหรือว่าไต้เกี้ยวนะครับแบบไต้เกี้ยวนะครับ ต้องการนะครับ buff บวกนะครับ ก็คือนะครับ เราต้องการ buff บวก ถ้าเอาตัวนะครับที่มีความสามารถในการมีประเภท buff บวกนะครับไปใส่นะครับ แล้วก็จะทำให้นะครับเตียวเสียไต้เกี้ยวนะครับทำงานดีนะครับ มันก็จะประมาณแบบนี้นะบางตัวนะครับ ต้องการให้ศัตรูติด buff ลบนะครับ เอาตัวที่ติด buff ลบไปไว้ในทีมนะครับ แล้วทำให้ศัตรูติด buff ลบได้นะครับ มันก็จะมีผลดีนะครับ คือทุกตัวนะครับมันมีเงื่อนไขการใช้ skill นะครับมาอ่าไม่ว่าเรานะครับจะเอาตัวขุนพลนะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ support ตัวหลักนะครับ หรือว่าจะเป็นขุนพลหลักที่เอาไว้แบกทีมนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวนะครับโจโฉกันนะครับ โจโฉก็จะถือว่าครับส่วนมากก็เป็นอ่าถ้าในแต่ละนะครับเวอร์ชันนะครับโจโฉจะเก่งนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เงื่อนไขนะครับคือทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ ได้รับนะครับสถานะไหลวนสองรอบนะครับ คือติดสองครั้งนะครับ อยู่ได้สอง turn แต่ว่ามันสามโทสะนะครับ อาจจะใช้งานนะครับ ช้านิดๆนะครับ ถ้าติดไหลวนนะครับ คือได้รับ damage กลยุทธ์นะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือก็ถือว่านะครับโดน damage จากตัวนะครับ ถือว่าหนักพอตัวนะครับ โดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าล้างได้ก็ถือว่านะครับล้างได้นะครับ แต่มันจะล้างได้ไหมนะครับ ล้างได้นะครับกำจัดสถานะเชิงบวกของเป้าหมายนะเชิงบวกทั้งหมดของพวกเขานะครับ แล้วก็มองข้ามนะครับ เงื่อนไขการกระตุ้นสถานะไหลวนนะครับหนึ่งรอบนะครับทำให้มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะติดนะครับน้ำค้างแข็งเองนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น combo สถานะนะครับ เป็นประเภทนะครับ debuff นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ถ้ามันใช้งานนะครับ มีมีความสามารถนะครับของตัวธีมนะครับ มันจะปกตินะครับ ช่วงนี้นะครับ คือเวลาเราใช้งานต่างๆนะครับ ตัวมันจะมีผลนะครับ คือมาดูกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ถ้ามีนะครับเป็นง้าวกีนภาขึ้นมานะครับนี่ครับ อันนี้เป็นความสามารถต่างออกไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ คือมีโอกาสนะครับติดน้ำค้างแข็งนะครับก็ถือว่าติดนะครับ แต่ถ้าเอาแบบตัว บางๆเบาๆนะครับมาติดนะครับอ่า ตัวประกอบอะไรนะครับมานะครับ ดูตอนปล่อย skill นะครับนี่ครับ ทีเดียวนะครับติดน้ำค้างแข็งนะครับ ถ้าไม่ติดอ่ามันก็จะติดมีไหลวนกันนะครับน้ำค้างแข็งนะครับ ให้เลือกนะครับช่วงแรกๆก็ถือว่านะครับเป็นตัว damage ที่ถือว่าใช้งานดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูนะครับว่าผมใส่อะไรไว้นะครับนี่ครับ คือมันจะเข้าเงื่อนไขนะครับเพิ่ม damage นะครับต่อศัตรูที่มีสถานะลบนะครับ ถ้าศัตรูนะครับมีติด buff ลบนะครับ damage ตัวนี้มันจะแรงขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือดีมากๆนะครับ ก็ แล้วแต่เราจะใช้นะครับอันนี้ก็ผมใส่ประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ นี่ก็ไม่ได้ใส่นะครับแต่นี่เดี๋ยว เปิดธาตุให้นะครับ อาจจะนะครับอ่าเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เพิ่มพลังให้นิดๆนะครับอันนี้ก็ ใส่อะไรได้ก็ใส่ๆไปนะครับมัน เพิ่มพลังให้นะครับ ก็จะเพิ่มระดับนะครับคือช่องแรกนะครับมันจะใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนตัว damage ทั่วไปนะครับอาจจะปล่อย skill ได้แต่ว่า อันนี้นะครับมันเป็นเงื่อนไขของธีมนะครับมัน มันไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ง่ายๆนะครับคือถ้าบวกพลังธีมนะครับ มันสามารถทำได้นะครับคือนี่นะครับ มันจะทำให้นะครับฟื้นมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าโดนนะครับ skill โจมตีทั่วไปนะครับมันมีโอกาสนะครับยี่สิบที่จะฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ได้โทสะเร็วนะครับศัตรูติดไหลวนไปนะครับมันก็ถือว่าดีนะครับแต่ ถ้ามันหมด หมด buff ประจำนะครับมันก็จะ ใช้งานนะครับมันต้องอาศัยหกตัวนะครับอันนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับแต่ว่า skill ตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับใช้งานปกติก็พอได้นะครับแต่ ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำงานนะครับปลุกตื่นนะครับ อาจจะใช้นะครับคือมันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับอันนี้ก็ ถ้ายังทรัพยากรไม่เยอะนะครับก็จะทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นระดับนะครับล่างนี้นะครับ คือล่างนี้จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าเป็นนะครับบัฟสนามนะครับ เงื่อนไขนะครับใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเข้าสนามนะครับชำระล้างนะครับ status บวกทั้งหมดนะครับของฝ่ายตนนะครับ วิ ชำระล้าง status บวกทั้งหมดของฝ่ายตนทั้งหมด ทำให้นะครับเขาดำเนินการไหลวนสองรอบ น่าจะฝ่ายศัตรูแต่ว่าโดนฝ่ายตนก็มาดูกันนะครับว่า buff จริงไหมนะครับ และนะครับ trigger ไหลวนนะครับหนึ่งรอบโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ชำระล้าง status ทั้งหมดฝ่ายตนก็ ไม่แน่ใจนะครับมันมีผลไหม ต้องมาดูกันนะครับว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ เอาแบบนี้นะครับ มันมันจะสู้ลำบากไหม ก็ถือว่านะครับเจอธีมเลยนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวจะใช้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาโจโสนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ ตัวบางๆไว้นะครับ มันมันจะพอพอใช้ได้นะครับ ต้องดูนะครับตอนที่โจโสเข้าสนามนะครับ สามารถใช้เริ่มแรกก็ได้นะครับแต่ รอให้แถวกลางครับจะมีตัวตายก่อนนะครับ ก็จะโดนนะครับพวกสถานะเยอะมากนะครับนี่ครับ นี่นะครับ โดน โดนไหลวนนะครับสามรอบนะครับ ต้องดูนะครับว่า เวลาใช้งานจริงนะครับบางตัวมันก็ใช้ลำบากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาแบบ มันมีสถานะมันจะ ถือว่านะครับอันตรายมากนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แค่นี้จริงๆเลยนะครับ อะไรนะครับทำได้นะครับ มันทำได้ด้วยนะครับ มันเก่งนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นบัฟจากทีมนะครับ คือผมจะให้ดูนะครับ ช่วงแรกนะครับฝั่งนี้จะโดนเข้าไปนะครับ มีนะครับนี่ครับ เป็นประเภท debuff ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคือนะครับติดนะครับติด stun ติดแช่แข็งนะครับโดนโดนทุกสถานะนะครับ แต่นี่นะครับคือโดนนะครับแล้วฝั่งนี้นะครับ เป็น buff เกาะนะครับมีมีเกาะป้องกันนะครับเป็นประเภท buff นะครับ นี่ครับโจโสเวลาเข้ามาในสนามนะครับ เหมือนตัวไว้แก้นะครับเอาไว้แก้ทีมนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประเภทนะครับ debuff ที่ติดกับทีมนะครับคือหายหมดเลยนะครับ หายหมดนะครับแล้วศัตรูโดนอะไรเข้าไปนะครับ นี่นะครับโจโซนะครับทำนะครับ ศัตรูนะครับติดไหลวนนะครับ แต่ว่านะครับ buff นี้มันยังมีอยู่นะครับอันนี้ buff ของตัวเองนะครับอันนี้ก็ติด ไหลวนจากโจโซนะครับ นี่ก็ติดไหลนะครับคือ เหมือนเอาตัวนะครับมาล้างสถานะให้เพื่อนตัวเองนะครับ ล้างทุกอย่างนะครับคือไม่ว่าจะเป็น buff debuff อะไรมันหายหมดนะครับ แล้วศัตรูนะครับติดไหลวนไปนะครับ ก็ถือว่านะครับ นี่นะครับ ถ้าเจอนะครับช่วงนี้ก็ สู้ก็จะลำบากหน่อยนะครับนี่ครับ เอาไม่ลงนะครับ ติดสถานะแต่ก็ นี่นะครับ พอพอยืนได้นะครับสู้ได้นะครับ แข็งแกร่งมากนะครับ ก็ถ้า ในเดือนต่อไปนะครับไม่มีบั๊กมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวรีวิวอีกทีนะครับว่า ไม่มีบัฟแล้วทำอะไรได้นะครับอันนี้นะครับดูนะครับ นี่นะครับ จะตายแล้วก็ยังไม่ตายนะครับ คือนะครับเล่น ถือว่าได้นะครับเป็นเอาตัวนะครับเอาที่เอามาไว้นะครับในการแก้ทางนะครับในช่วงท้ายๆนะครับ คือช่วงแรกนะครับหกตัวแรกอาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับ แต่เป็นตัวรองนะครับ เอามาแก้ทางได้นะครับ นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับโจโฉนะครับสำหรับศึกนะครับ แห่ฝือนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ อาจจะต่างไปหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็จะแบบนี้นะครับสำหรับผมใช้นะครับ อาจจะมีเทคนิคหรือว่าการใช้แบบอื่นๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แนะนำนะครับ อันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตัวนะครับโจโฉนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ